สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมดอนลานะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดของปู่578เนาะพี่น้องเนาะนะครับมากับเจแดงกับเพชรพารวยนะครับเพิ่นพามาหาตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นไปฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมนะครับมองได้กระสร้างนะครับ ที่มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นนะครับก็สิเอาไปฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับผมสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะครับ ว่าปู่นะเพิ่นสิให้ตัวใดงวดนี้นะครับก็ได้ยินว่าเพิ่นให้มาแล้วนะครับ ก็เลยพากันมาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผม
อาจจะมากค่ะ
เนี่ยเฮ็ดให้พระหัตถ์เบิ่งมันถือ
ค่ะ
แต่ว่าแกนำมาเนาะ เรียกท่านให้แก้เบิ่งนั่น0 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0น่ะเห็นบ่ ออกเสลียง
อืม
แต่ว่าศูนย์นี่มันทางนี่ว่าตามแปดแต่ว่าเลขออก ฟันว่ารถเฮียบัดเดี๋ยวจะทะเบียนรถศูนย์โตโยต้าก็737 042 737บัดนี้ว่าหันก็บอกว่ารหัส เลขกุดแฮบ่เข้าเด้อมันดับ4กับดับ5เลขรหัสมา2 5หรือ2 4น่ะก็ดับ
24 25
มันก็บ่มี
บอกเพิ่นอยู่เพิ่นบ่ฟัง เลขเขาดับ4หลายดิบ่มี4จักอาจารย์เลขคำนวณก็เลยวาจั่งซี้เขาดับ42ดับตรงๆเลย42นั่นล่ะ
<laughs>
โทรศัพท์ค่ะปู่ โทรศัพท์เข้า เพิ่นบ่ได้ยิน
บ่ได้แพงสูตรดอกเพราะว่า861งวดก่อนนี่เลขนาครั้งที่หนึ่งนี่คือสูตรดับข่อยข่อยจะร่วมกันหมดนี่ ลงแต้มได้เท่าใดก็คือดับบนดับล่างบ่มีจักเที่ยปีหนึ่งพิเศษเดียว
อืม
มันนี่920เอาบวกกัน1บ่มีทั้งบนทั้งล่าง
งวดนี้บ่ค่ะงวดนี้
ว่าหัน
หนึ่งบ่มี
6กับ 8เป็น14 14บวก1เป็น15บ่มี5ทั้งบนทั้งล่าง
อืมค่ะ
ว่าหัน เลขกุญแจนี่บ่เข้าเด้อดอกอย่าไปว่าก็เป็นเลนข้างหลายดอก
เจ๊แดงก็บ่ได้เล่น
ก็บ่มีอีหลี
เจ้ามือบ่รับเจ๊แดงว่าบ่เอาจักโตเลยน่ะ
754กับ 00แล้วก็52บ่นั่นล่ะบ่มี มานี่มันก็ดี38 ซุมนี้มันเป็นเลขดับคู่ มันนี่เลขนี่มันสิเด่น
งวดนี้บ่ค่ะ งวดก่อนบ่ค่ะ
เลขมันสามารถมันออกด้วยกันได้
งวดก่อนนี่บ่ค่ะ
สองสูตรนี่มันจะออกด้วยกันได้บ้านนี้เลขนี่ เฮ็ดไปเฮ็ดมานี่3 4กับบ่ได้ นั่นไล่มันจะเป็น มันไปจังสี่เด้ คันมันเบิ่นมันก็เบิ่น3 3นนเด้ มันสิมีอยู่เท่านี้เลขมันเด่นระวังแต่ตัวนี้ย่านมันโดดด้วยกัน4 6 6 4นี่ย่านมันโดดด้วยกันเพราะว่า
อ๋อ
เมื่อคืนนี้ ก็มาฝันเห็นเด็กน้อย4คน มันมาเล่นน้ำในเบิ่ง
มันบ่อยากเข้ามาใกล้ๆเสียงบ่เข้า
ว่า เล่นน้ำน้องน้ำมันไม่มีเด็กน้อย4คน แต่ว่าปู่ผมเด้อที่เล่นน้ำเบิ่งเล่นน้ำนี่ในหนองสานี่ล่ะว่าหนองสากับหนองสาตาล่างเขาน่ะ มันมีเด็กน้อย4คนเท่านั้นมาเล่นน้ำว่ากันลอยน้ำสู้ลงไปยังมันจะตายน้ำเด็กน้อยมู่เนี่ยบอกว่าฟังเนี่ย
อ๋อเด็กน้อยสี่คน
ไล่ขึ้นก็ว่าจะขึ้นลงเล่นน้ำหยอกกันอยู่ในหนอง ความฝันน่ะงวดก้อนก็มาฝันว่าปืน เอาไปลงในน้ำสู้กันกับตำรวจปืนตำรวจเขาก็บ่บอกว่าปืน.38มิตรว่าปืนลูกโม่เด้อเขาว่า มานี่โยมถามว่าปู่อายุเท่าไหร่ อายุ53ปี ปืนมันเป็น8ได้ผมเดียวชื่อเขียนไว้เลย538ตัวเดียว เอาไปใส่นะ
อืม โอ
เลขบัตรซื้อไปยังคือไปซื้อ58มา
้ อืม
นี่อายุ53ปีเขาก็เลยว่าเขาจับปูได้ จับปืนได้ว่านั่นก็เลยว่า8 เลย
อืม ค่ะ
เล่าไปเอาอายุ53ปีไปทั้งหน้าวันนี้8นี่ยัดไปซื้อเขียนมาไล่มา538บัดนี้บัตรซื้อลอตเตอรี่บัตรซื้อ5885ใต้ดินก็ซื้อ 5885 38ผมคือบ่เอา538ผมคือเขียนไว้อยู่คือบ่เอา
อืม โอ้
มันเปลี่ยนน้ำดวง
อืมดวงค่ะ
นี่มัน ที่ได้ประกบแล้วมันที่มี41 46 48 44นี่มีเท่านี้
งวดนี้บ่ค่ะ โอ้
มีเท่านี้ คันว่าเลขตัวนี้มันสิเด่นบานี้8อยู่หลักแสน
งวด
งวดก่อนก็ว่า4อยู่หลักแสนกับบ่มา แสนนี่มันสิดับทั้งบนมันสิดับบนคันมันมาล่างแต่มันมายากบานี้แสนอยู่หลักมันมี8อยู่หลักแสน เด่นให้เลขนั่น ตัวเด่นมันสิเด่นตัวนี้เด่นตัวนี้ คันมันเบิ้ลนี่มันจะเบิ้ลตัวนี้ครับ เท่านี้คันมันสิเบิ้ลเนี่ย
อ๋อ
มันมีเท่านี้
44 กับ33
นี่มันมีเท่านี้
38นออกไปแล้วมันคือสิออก48ค่ะ38
48นี่มันเป็นตัวว่าเด่นล่าง
38 ออกไปแล้ว
บ่ได้เด่นบนเพราะว่า8มันอยู่หลักแสนคันมันไปได้คือไปแต่ล่าง
อ๋อ
10 2 3เป็น36
อันนี้ บนล่างบ่ค่ะ
เรียนไงก็เจ้าเรียนบนล่างละบอกโยมบนล่างละเมื่อว่า
กลับตัวน้ำบ่ค่ะ
ออก 03 10 2 3ก็เป็น36 3 กับ6 มาตัวหนึ่งแล้วหันมันก็มา 38 มัน10 2 8เป็น96มันจะมาตัวหนึ่ง6ละละที่มา6อยู่หลักหน่วยเด้อบอกไปนี่เนาะ
งวดวันที่ 1 งวดวันที่ 1 6 มีนา อืม
ครับ
6ลงมากับ46
อืม
46อ่ะ
6อยู่หลักหน่วย
เลขเดียว
ครับอันนี้ก็เป็น
นี่เจ๊
มา
หวยปู่เนาะ
แดง
ค่ะ
พี่น้องเนาะนะครับผู้ใด
ออก03 เนาะ
มักนะครับก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ
ค่ะ
10ได้ 1 บ้านนี้ 33เป็น
หรือเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม
9แล้วก็
ดอลลาร์ก็มาหาไปฝากพี่ฝากน้องนะครับหม้องใดมีตัวเด็ดนะครับตัวเด่นตัวดังนะครับหม้องใดมีหวยที่ถูกดู๋ๆเข้าดู๋ๆนะครับ
เอามาบวกกัน บวก 9 เท่ากับ 28 8ตัวเดียว
ดอลลาร์ก็สิไปหามาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมทุกๆท่าน
ออกมากับ38 เห็นไหม
นะครับ
อืม
จั่งใดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้คือเก่าเนาะ
งวดนี้ได้ตัวใดค่ะปู งวดนี้
อัน
พี่น้องเนาะ
งวดนี้เฮ็ดให้เบิ่ง
นะครับผม
0ก้อน 03กับ 07
อันนี้ก็คือหวยปู่เพิ่นให้มาแล้ว
อ๋อ
10 ได้1
นะครับ
ค่ะ
37 21 21บวกก็1เป็น23บวก9
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้แหละพี่น้อง นะครับแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป
3 10ได้ 1
นะครับผมสวัสดีครับ
3 7 21 21บวก1เป็น31บวก9
นี่นะครับท่านผู้ชม
เป็น 40เลขมา0 ตัวเดียวบน
41 46 48 นะครับเนาะ
อืม
43 44
ออก03ไปอยู่หลัก
อื
33
10
ม
นะครับท่านผู้ชม
วิ่งได้
สาม
มันมา0ตัวเดียว
เป็นแนวทางนะครับเนาะ
แต่ว่างวดนี้เด้แต่ว่า
มันไปออก 03 บาทนี่ละ
แคปหน้าจอนะครับเนาะ
ค่ะ
38 13 คูณ
ค่ะ
งวดวันที่ 16 มีนานะครับเนาะ
1 13 ได้ 13เป็น
13 13
31เป็น 3 3 8 24เป็น27บวก9เป็น36 6ตัวเดียวอยู่หลักหน่วย
อ๋อค่ะท่านผู้ชมหกตัวเดียวฟันธงอยู่หลักหน่วย
ฟันธง6แล้วบน
โอ้หกอยู่หลักหน่วย
เออบน บนนะคะบนบน
เพราะว่าคิดค้นสูตรมือหนึงจนตี
บนหลักหน่วย
2จังนอน
อืม
เลขว่าหันกระบอกพระหัตถ์ว่า เลขนั่นมันบ่สูงเด้อของหัดเด้อ
เพิ่นบ่ฟังไผดอกนั่น
เลขมันบ่ได้ไปไกล
บ่ฟังไผเลยแม่บอกก็บ่ฟัง
เลขมันบ่ไปไกล
มั่นใจคัก
เลขมันออก03 0ในใจ
ค่ะ
1 2 3มาบนต้องติดไปนะเลขบ่ได้สูงได้เห็นบ่
ค่ะ
ออก38
ค่ะ มันมีสองอยู่เพิ่นก็สิใส่42 ตัว
มัน เฮาสินับคือหาเลขบนอย่างเดียว ออก07มาออก03 0ในใจ
ค่ะ
0ละ1 2 3ก็ออก นี่ได้3เห็นบ่
ค่ะค่ะ
ออก03แล้วก็0ในใจ1 2 3นี่ได้3
อืม
มานี่3เนี่ย3ในใจ
ค่ะ
4 5 6
ค่ะ
ที่สิมาบนเลขบ่สูงเด้อ
โอ้งวดนี้4 5 6
เล่น6บาทนี่
ค่ะเน้น6หน่วย
13บวก
ค่ะ
38 13บวกมันได้4กับ1คันมาติดเห็นบ่นี่
ค่ะ
ด้านมันเป็นตัวนี้เลข
46
มันเบิ่นก็ได้เบิ่น44 นั่นน่ะ
ค่ะท่านผู้ชม คันเบิ่น
44 33 4 5 6นี่ต้องมาให้ได้
44 มันสิโอ้46 ค่ะ
ว่าเรียก บอกพระหัตถ์ไปว่าเลขบ่สูง
บนบ่ค่ะปูบนเนาะ บนเนาะ
บางหันจะไปซื้อเลขสูงเด้อพระหัตถ์1 2 3มาบนเลขบ่ได้สูง
อืม
มันก็ออก38
อืม
มานี่ก็4 5 6มีเท่านี้
ค่ะ
มันก็เลขมันตรงกันกับปู38ครับตัวเดียวกัน
ตัวใดตัวใด
ปู38กับตัวนี้กับตัวนี้
46 บ่
เลขมาเฮ็ดเบิ่ง
ตัวเดียวกัน
มันก็เข้ามา
อืม
เลขตัวเดียวเลขตัวเดียวกัน
เข้ามา
46กับ44 ตรงกัน
เฮ็ดตามสูตรมัน
เออ
กับปู38อ๋อท่านผู้ชมโชคดี
เลข เฮ็ดตามสูตรมันเนี่ย
ร่ำรวยถูกหวยไปนำกันงวดนี้
มันก็ออก
นะคะท่านผู้ชมก็ขอจบเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวย รวย
28
6อยู่ท้ายค่ะท่านผู้ชม
อืม
95 95มาออก07 07ออก 03 03มา
6อยู่ท้าย